สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้มา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเวฟ นะครับ110i นะครับ ก็ประแจเบอร์17นะครับ แล้วก็หมุนน็อตด้านล่างนะครับตรงกลางเลยนะครับจะเป็นน็อตตัวเดียวที่อยู่ตรงกลางนะครับ สำหรับน็อตตัวนี้นะครับเราก็ดึงเข้าหาตัวนะครับดึงเข้าหาตัวดึงมาทางขวามือนะครับ หมุนขวานะครับถึงออกครับนี่ครับ ดึงขวานะครับ เข้าซ้ายดึงขวานะครับ อันนี้ครับ ดึงมาทางขวามือ ถ้าหมุนผิดทางมันไม่ออกนะครับอันนี้ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากเปลี่ยนเองแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงนะครับก็ดูคลิปนี้เป็น ตัวอย่างได้นะครับ พอเราหมุนออกมาเราก็หาอะไรมาลองครับนี่ กะลอนก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้มาลองให้มันเต็มแล้วก็ เก็บไว้ก็ได้นะครับไว้ใส่สเตอร์ นะครับหรือใส่ อะไรที่ไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับ พอมันหยดหมดนะครับเราก็เอาน้ำมันเครื่องมานะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ครับเป็นไปซื้อที่ร้านนะครับบอกว่า น้ำมันเครื่องเวฟ110นะครับเขาก็จะจัดให้80 บาทนะครับตัวนี้ ก็เป็น ใช้ครีมนะครับดึงด้านบนนะครับตัวนี้เป็นฝาปิดนะครับมันอยู่ด้านขวามือนะครับ หมุนออกมานะครับหมุนออก นะครับมันจะเป็นตัววัดน้ำมันนะครับยาวๆเราจะใส่น้ำมันด้านบนนะครับแต่เราต้องปิดด้านล่างก่อนนะครับแล้วก็ ปิดให้อย่าขันแน่นมากนะครับเอาพอตึงมือก็พอนะครับด้านล่างนะครับ นี่ครับก็ขันเข้าไปนะครับโดยหมุนซ้ายนะครับหมุนไปด้านซ้ายนะครับ เวลาเข้าด้านซ้ายนะครับ ขันพอตึงมือก็พอนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาใส่น้ำมันนะครับนี่ครับก็ ถ้าเทไม่แม่นก็ทำกลวยก็ได้ครับทีนี้ถ้าเทไม่เทดีๆนะครับนิ่งๆก็เทหมดกระปุกเลยครับไม่ต้องเหลือไว้นะครับ แค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับก็ทำมาพอดีแล้วครับผมไม่ต้องเหลือพอดีเลยใส่แค่นี้เองวิธีการ นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับเวฟ 110i นะครับหรือรุ่นไหนก็ได้นะครับก็เอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเปลี่ยนง่ายๆเปลี่ยนเองนะครับซื้อมา เราว่างเราก็เปลี่ยนนะครับ ทางร้านก็รับเปลี่ยนนะครับแต่ว่า เราอยากทำเองนะครับแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็หมุน ที่ปิดฝาให้แน่นนะครับโดยใช้มือหมุนก็ได้ครับให้ล็อกแค่นี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีช่างแต่ผมหรือ จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปหน้านะครับ คลิปดีๆในการใช้ชีวิตนะครับก็จะได้มาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ